ผู้นำรายการวันนี้เป็นการชิงแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทที่ว่างของเวทีมวยสยาม ฝ่ายแดงแสงมรกตครับนั่งอยู่กลางเวทีนะครับแสงมรกตแวนไอสปีดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์น้ำเงินเห็นใส่ผ้าคลุมศีรษะนะครับก็เป็นนักชกจาก ค่าย เอส เค วี ยิมครับเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เช่นเดียวกัน แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกให้นักชกเข็มละห้าร้อย น็อกด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกได้จ่าย หนึ่งหมื่น ตัวไรปั้นหาง สามหมื่น บาทแอนตาซินจ่ายให้เบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยากล่องสีเหลืองไม่เดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้ชกคู่เอกคนละ สองพัน บาทครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบกับสุรชาติสมบัติเจริญหกสิงหาดอนสระเบียบ กับยอดรักสลักใจเก้าธานินอินทรเทพสิบเอ็ดจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคสิบสองอาภาพรนครสวรรค์สิบเจ็ด คอนเสิร์ตก๊อตจักรพันธ์อาภรณ์บุรีลีลาชั้นสองของกรุงธนคอมเพล็กซ์พบกับกรุงธนคอมเพล็กซ์กับดนตรีมาตรฐาน ฟอร์มใหญ่อาหารปกติและเพลิดเพลินกับนักร้องสาวสวยในชุดสุดเซ็กซี่ที่คาเฟ่ชั้นห้าคาราโอเกะอย่าลืมที่นี่ให้ความสุขที่คุณสัมผัสได้ เจวันคาเฟ่หรือเจ้าพระยาหนึ่งคาเฟ่ครบสูตรที่สุดในประเทศไทยท่านต้องการอะไรอย่างไงแบบไหนเรามีท่านพร้อมสรรพสำหรับท่านชายคืนนี้พบกับเจวันคาเฟ่ถนนศรีอยุธยาพญาไทนะครับ ส่วนสโมสรไลออนสุพรรณบุรีก็ขอเชิญชาวจังหวัดสุพรรณบุรีชมมหกรรมคอนเสิร์ตติดแอร์การกุศลรวมดาวสาวน้อยคาเฟ่พบกับจอยศิริลักษณ์แหม่มวิชุดาพร้อมตลกเอ็ดดี้ผีน่ารักและมายากลณห้องแกรนโรงแรมคุ้มสุพรรณเสาร์สิบสองสิงหาคม จองบัตรลงและที่โรงแรมคุ้มสุพรรณร้านหนังสือ ซี เอ็ด โลตัสสุพรรณบุรีและร้านเจียเอี่ยมเสงหวดอำเภออู่ทองข้างกรมศิลปากรบัตรสองร้อยและสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบก็ว่าณภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษมหกสิบสามเปิดบริการสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปบริการอาหารทะเลสดๆอาหารไทยจีนฝรั่งทุกคืนครับ สิบแปด ยี่สิบหก สิงหาคมจัดรายการพิเศษฉลองครบรอบหนึ่งปีสิบแปดยุญาติเยอะสิบเก้าบุญทนคนหนุ่มพร้อมคุณแก้วมณีทรัพย์ยี่สิบเอ็ดยอดรักสลักใจยี่สิบสามอาภรณ์นครสวรรค์ยี่สิบห้าสุรสมบัติเจริญครับยี่สิบหกยิ่งยงยอดบัวงามมาพร้อมเชิญนิษฐาดวงมาลาโชว์ตั้งสองราคาไม่มีชาร์จครับเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดประวัติทั้งคู่นั้นเชิญคุณพัชรีครับ
ค่ะแม้วันนี้มีกองเชียร์คึกคักนะคะมาเชียร์เทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมมุมน้ำเงินนะคะแต่เรามาถึงประวัติของมุมแดงกันก่อนแล้วกันนะคะแสงมรกตแวนไนท์สปีดชื่อจริงสนธยาทองดีเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครึ่ง ก็เป็นนักมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะคะชกมวยมาทั้งหมดเก้าสิบหกครั้งชนะเจ็ดสิบเจ็ดครั้งแพ้สิบสามครั้งเสมอหกครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมที่เวทีมวยสยามปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีอาวุธที่ถนัดก็คือหมัดนะคะส่วนเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมหรือยูโซฟศรีหมาด ก็ที่ท่านเห็นในภาพนี้นะคะ น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครึ่ง ลดไปครึ่งปอนด์ค่ะ เป็นนักมวยจากอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ชกมวยมาทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบสี่ ครั้ง เสมอ หก ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี อาวุธที่ถนัดก็คือเข่า วันนี้นำกองเชียร์แดนเซอร์สวยๆมาด้วยค่ะ
ครับกรรมการสักขีพยานปฐมพงศ์
เชิญคุณองอาจค่ะ
ก็วันนี้คึกคักครับโอ้โหคุณอดุลเดชครับ
ผลอาลีจากมวยสยาม ครับผม
ก็แม่มีทั้งกองเชียร์ของทางด้านเทวฤทธิ์น้อยเมื่อกี้นี้ฟังเพลงเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูหางเครื่อง
ครับ
หางเครื่องนี่เป็นระดับนี่แหละครับดาวเต้นของทางด้านวิลล่าคาเฟ่ครับมืออาชีพมาเดี๋ยวมาดูครับในช่วงที่พักยกครับเราจะ ตัดภาพไปให้ดูนะครับ อ้าวอ้าวแม่ท่านท่าทางด้านแสงมรกตโดนเข้าไปนิดเดียว เครื่องป้องกันแนวขอเวลานอกครับคาจิรศักดิ์ โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ
ก็เห็นจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับฝากนิดนึงเมื่อสักครู่ผมบอกว่าสักขีพยานนะครับ นอกจากคุณปฐมพงศ์ผลอาลีมวยสยามเนี่ยนะครับ นี่แหละครับนี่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  มา หกสาวสวยครับ
นี่ครับเป็น แดนเซอร์ของวิลล่าคาเฟ่นะครับ วันนี้ เสียเล็ก เอส เค วี ยิมนี่แบบเอามาเชียร์นักมวยของตัวเองนะเทวฤทธิ์น้อย
เอ่อสักขีพยานจาก มวยตู้ครับคุณเมธากัลยาภักดิ์สองท่านจะมาเป็นสักขีพยานในการชิงแชมป์ อย่างนี้ ว่างๆไปที่คาเฟ่วิลล่าคาเฟ่เลยครับเนี่ยอยากไปดูตัวจริง
นะฮะ ครับ
ต้องไปที่วิลล่าคาเฟ่
ใช่ครับ อ้าวไฟสว่างขึ้นมาหน่อยมาผมก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง อันนี้เป็นการอุ่นเครื่องนะเครื่องยังไม่ร้อน
อ่า
พอดีครับเป็นจังหวะที่ ทางด้านแสงมรกตลงไปขยับกระจับให้เข้าที่เข้าทางก็ตัดภาพมาดูสวยๆงามๆอ้าวตอนนี้มาครับมวยชกแล้วเป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่ว่างอยู่นะครับแสงมรกตแวร์ไนท์สปีด
อ๋อ
กางเกงขาวคาดแดงครับอยู่มุมแดงเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี น้ำเงินครับ มวยคนนี้เคยเจอกันมาแล้วถึงสามครั้งครับ ก็ครั้งนี้มีเข็มขัดแชมเปี้ยนเป็นเดิมพันด้วยและก็ที่ไม่ธรรมดาก็คือใครได้เป็นแชมเปี้ยนนี่ มีเงินครับมีเงินเดือนประจำตำแหน่ง ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเดี๋ยวนี้ยุคนี้ชั่วโมงนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชม ในยุคข้าวยากหมากแพงอ้าวแสงมรกตเข้าไปโอ้โห เมื่อกี้นี้เทวฤทธิ์น้อยโดนเข้าไปหน่อยเอียงเหมือนกัน แสงมรกตนี่แชมป์มวยรอบอีซูซุครับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเพดานมวยนี่สุดยอดครับ ชกมาแล้วทั้งลุมพินีทั้งราชดำเนิน เรื่องของการเตรียมตัววันนี้แน่นอนครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ครับ เทวฤทธิ์น้อยนั้นทางด้านเสี่ยเล็กลูกพี่เจ้าของเสื้อแดงแรงฤทธิ์นะครับ มากระซิบบอกคุณนกแลบอกวันนี้ถ้าชนะนี่โอ้โหมีรางวัลพิเศษมอบให้สร้อยทองคำครับ หนึ่งเส้นใหญ่ๆทีเดียว ในขณะที่แสงมรกตนั่นก็มาค่ายนี้เขาน้ำเลี้ยงดีอยู่แล้วครับ แสงมรกตเคยชนะมาหนึ่งสองครั้งครับแพ้หนึ่งครั้ง แม้แต่วันนี้ทางด้านเทวฤทธิ์น้อยนี่ตัวใหญ่เหลือเกินครับ สูงยาวกว่ามากทีเดียวแต่ว่าแน่นอนว่าต้องทำน้ำหนักในขณะที่แสงมรกตเองก็ต้องทำน้ำหนักขึ้นมานิดหน่อยครับ ต้องดูกันยาวๆอ้าวแม่มีการเสียบในกันนิดหน่อย ความแคล่วคล่องว่องไวนั้นต้องอยู่ที่ฝ่ายแดงครับแสงมรกตแต่ว่าหนักหน่วงต้องเทวฤทธิ์น้อย จะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆนี่ตัวเองโดนหมัดหน้าตาแดงก่ำทีเดียวหมดยกที่หนึ่ง
ชมครับชมหางเครื่องครับมาเมื่อกี้นี้เกิดปัญหากระจับของทางฝ่ายแดงแสงมรกตกระจับหลุดเลยนะครับ นี่คือหางเครื่องของวิลล่าคาเฟ่ครับดูแต่ละนางเลยครับ หน้าตามจิ้มลิ้มอยากจะพบตัวจริงของฝ่ายนุ่นวิลล่าคาเฟ่ครับซึ่งเป็น อัครสถานบันเทิงอยู่ที่ปากซอยศูนย์วิจัย อย่าลืมนะครับอังคารที่แปดสิงหาคมไปร่วมชม ศึก อีซูซุครับครั้งที่สิบเอ็ดเป็นการแถลงข่าวคุณอาจจะเป็นผู้แถลงข่าวว่ามวยรอบนี้จะมีใครบ้างแปดคนนะครับ ขอเชิญสื่อมวลชนทางด้านกีฬามวยทุกท่านแล้วก็เที่ยงก็รับประทานร่วมกันแถลงที่ห้องวิภาวดีบอลลูมบีโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์พลาซ่าลาดพร้าวคุณอาจจะชี้แจงว่ามีใครบ้างครับ
ครับก็ มาดูการประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับศึกเพชรมหานาควันพรุ่งนี้ที่เวทีราชดำเนินครับวันจันทร์เพชรน้อยมหานาคจัดเอาไว้หินเพชรปอเปาอินเจอกับสงขลา วี พี พี ยิมแล้วก็ผาดำอกุลทรกับหาดใหญ่ วี พี พี ยิมนะครับพร้อมด้วยคู่มวยอีกมากมายทีเดียวคุณเพชรน้อยจัดศึกเพชรมหานาคเอาไว้ ยกที่สองครับ แสงมรกตแวร์ไนท์สปีดกางเกงขาวคาดแดงแล้วก็เทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมกางเกงขาวคาดน้ำเงินครับชิงแชมเปี้ยนมวยไทยในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับกรรมการจีรศักดิ์แสงจำรัดบนเวที เทวฤทธิ์น้อยนั้นสูงยาวใหญ่กว่าเยอะครับแต่ว่าจะสู้ความคล่องว่องไวของแสงมรกตได้หรือเปล่า เอาละครับคู่นี้ได้ดูกันครับหนักกับเร็วครับ แสงมรกตเองก็จ้วงครับ จังหวะจ้วงหมัดซ้ายหมัดขวา ยกแรกนี่ทำได้ดีหน้าตาแดงก่ำทีเดียวเทวฤทธิ์น้อย ลูกพี่ของเทวฤทธิ์น้อยครับยังไม่ออกลีลาปกตินี่เป็นประเภทออกลีลาน่าดูเหมือนกัน เข้าไม่ได้ครับ แสงมรกตแกไวเหลือเกินอาวุธครบเครื่อง ถือได้ว่าเป็นยอดมวยไทยแห่งยุคคนหนึ่งแล้วครับแสงมรกตคนนี้ เทวฤทธิ์น้อยยังจับไม่ติดครับยังหาทางเข้าไม่เจอพอเข้าปั๊บก็โดนรัด อยู่นอกก็ เจอลูกถีบลูกเตะของทางด้านแสงมรกต ยังครับยังคำเป้าไม่เจอ ความยาวความใหญ่ยังใช้ไม่ได้โดนแข้งออกไปอีกทีหนึ่งแล้ว ต้องท้ายๆนะครับปล้ำได้จับตีเมื่อไหร่ก็ได้เฮ ปัญหาว่าโอ้ยแข้งขวามาทีหนึ่ง ลดน้ำหนักมาพอสมควรจะยืนระยะไหวหรือเปล่าครับตรงนี้ ถ้ายืนระยะได้นี่ทางด้านแสงมรกตก็หนักใจแล้วครับเพราะว่าตัวใหญ่ตัวเล็กกว่า โดนแข้งของเทวฤทธิ์น้อยก็ไปอีกทีหนึ่ง ชี้ไม้ชี้มือ เตะแรงไปหรือเปล่า การเจรศักดิ์บอกออกอาวุธหน่อยครับมาเขาเจอนักมวย กองเชียร์อุตสาเชียร์แดนเซอร์จากวิลล่าคาเฟ่มาเองนั่นแม่ สงสัยจะเพลินอยู่กับ ดูแดนเซอร์เมื่อกี้มั้งลืมชกเลย อย่างว่านะครับมวยใหญ่ๆท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เหมือนกัน ท่าทางท่าทางจะกลัวหมัดนิดๆทางด้านเทวฤทธิ์น้อย ดูหมัดหนึ่งสองจ้วงอ้าว ยังไม่โดนครับหมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมครับเสียงดังแว่วๆครับ ภาพช้าชมไปครับแต่ในเวทีชม การเต้นโชว์ของ นักเต้นโชว์จากวิลล่าคาเฟ่ครับนี่เป็นภาพช้าของยกที่สองครับ เป็นการพบกันเพื่อชิงเข็มขัดรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของเวทีสยาม ฝ่ายแดงก็คือแสงมรกตน้ำเงินเทวฤทธิ์น้อย ขอจะร่วมงานวันแม่แห่งชาติครับสิบสองสิงหามหาราชินีเจ็ดถึงสิบสี่สิงหาคม ที่สนามหลังสนามกลางจังหวัดเชียงใหม่ชมฟรีนิทรรศการการเกษตรคอนเสิร์ตลูกทุ่งสตริงแอดคาราบาววันที่สิบสองสิงหาวันแม่แห่งชาติครับ
ก็โอ้โหเหนื่อยครับ <laughs> วันอังคารที่แปด สิงหาคมครับศึกเพชรพนมรุ้งนะครับก็จัดเอาไว้คุณณรงค์ศักดิ์มหาสุวรรณโนครับ คุณโอบุรีรัมย์นะครับจัดให้ดูวาวคงอุดมเจอกับชาญฤทธิ์สิทธิโอและก็คมแสนทอแสนแก้วกับสินชัยน้อยสกิติชัยที่เวทีลุมพินีครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ครับเพชรน้อยมหานาคจัดศึกเพชรมหานาคเอาไว้ที่ราชดำเนินหินเพชรกับสงขลาผาดำกับหาดใหญ่ยุทธจักรกับสิบหมื่น ผู้ที่ ชกกันอยู่ดีก็เป็นยกที่สามครับ ชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เทวฤทธิ์น้อยน้ำเงิน แสงมรกตฝ่ายแดงมา จากถ้าเกาะตีได้ได้เชียร์ครับกองเชียร์ของทางด้านเทวฤทธิ์น้อย เพราะว่ามาใหญ่เหลือเกินโอ้โหแสงมรกตดิ้นไม่ลงลำบากโอ้โหมาศอกแข้งมา อัดกันหนักๆครับ ก็มามวยใหญ่ๆอย่างนี้ ปล่อยให้จับตีได้บ่อยๆในทางด้านแสงมรกตเองก็ลำบากเหมือนกัน ต้องอาศัยความไวครับมวยตัวเล็กกว่า ถีบครับ <laughs> ถามไปก่อนถามด้วยลูกถีบทางด้านอิทธิเทวฤทธิ์น้อยครับ ไม่รู้ว่า เสร็จแล้วจะได้สร้อยคอทองคำหรือเปล่าครับ อ้าว มีเฮนิดหน่อยครับเข้าไปผิดจังหวะ แรงปะทะนั้นทางด้านเทวฤทธิ์น้อยดูจะเหนือกว่า ยังเดินออกแข้ง แสงมรกตต้องอาศัยความไวครับรัดตีรัดในตีต่างคนต่างตีเทวฤทธิ์น้อยก็ตี ต่างฝ่ายต่างก็จังตีได้อยู่ เอาละครับ กองเชียร์ในเวทีนี้ก็แตกแยกครับ <laughs> ฝ่ายหนึ่งเชียร์แดงอีกส่วนหนึ่งก็เชียร์น้ำเงิน โอ้โหเจอแข้งของแสงมรกตเข้าไปหมุนทีเดียว โดนเข่าอีกแล้ว แม่ประเภทชักเข้าชักออกนี่ทางด้านเทวฤทธิ์น้อยจะเสียเปรียบครับ เข้าต้องเข้าจริงๆได้ลูกหนัก แสงมรกตก็รอจังหวะครับ แข้ง โดนโต้ โอ้ยเหน็บเข่าตามไฟ เทวฤทธิ์ตี ไม่ได้ครับพอเข้าเชือกกรรมการต้องแยก เทวฤทธิ์น้อยน้ำเงินครับแสงมรกตแดง มันหนึ่งสองโดนกันไปเต็มๆทีเดียว ต้องใช้ลูก ประเภทฉาบฉวยครับทางด้านแสงมรกต แล้วสามยกครับโอ้โหทางด้าน แสงมรกตอาศัยความไวนะครับฉาบฉวยทั้งต่อยหมัดทั้งออกแข้งเนี่ยหนึ่งสองนี่โดนทุกทีในขณะที่ เทวฤทธิ์น้อยก็อาศัยความหนักหน่วงครับ ก็ยังมีเวลาอีกสองยกด้วยกัน เพราะฉะนั้นมาดูครับนี่คือมุมแดงครับแสงมรกตแวร์ไนท์สปีดทางด้านน้ำเงินนี่ก็มาเสียเล็กครับเสื้อแดงยังไม่แรงฤทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าลูกน้องยังชกไม่ยังไม่เข้าตาครับว่าง่าย ก็ต้องมาดูกันนะครับกรรมการให้คะแนนข้างเวทีนั้นก็มีประภัยประเทศสนธยาไพรอนันต์และก็ชาตรีน้อยเจริญครับที่ให้คะแนน สักขีพยานวันนี้ครับปฐมพงษ์ผลอารีจากมวยสยามและก็เมธากัลยาภักดิ์จากมวยตู้ครับ เป็นสักขีพยานทางด้านสื่อมวลชน ยกที่สี่ โอ้โหแข้งขวาเอาชัดๆหนักๆได้เฮครับ ในขณะที่แสงมรกต มาปล้ำรัดกันอยู่ เทวฤทธิ์น้อยตี แสงมรกตก็ต้องรัดเอาไว้เหมือนกันครับ ปล่อยให้เขาปล้ำตีหนักๆไม่ได้ตัวเล็กกว่านี่อ้าว เทวฤทธิ์น้อยทำได้ดี แต่ดูว่าจะงุ่มง่ามกว่าหน่อยครับ มาลูกนี้เอาละครับเสียบเข้าไปติดมุมระฆัง ยิ่งชกก็ยิ่งเห็นครับความชัดเจน ทางด้านแสงมรกตเคยชนะมาแล้วสองครั้งครับ น้ำหนักอย่างนี้ก็ทางด้านเทวฤทธิ์น้อยตัวใหญ่กว่าต้องทำลงมาครับต้องรีดลงมา เพราะฉะนั้นอาจจะแผ่วได้เหมือนกันอ้าวได้เชียร์ ได้เฮ แสงมรกตก็พยายามเหน็บเอาไว้ตลอด เจอลูกรัดเอวเข้าไปเทวฤทธิ์น้อยทำอะไรไม่ถูกครับ ตัวเล็กกว่าก็ต้องอาศัยความฉลาด นี่แหละครับจังหวะหมุนโดนอีกแล้ว ตีไม่ได้ครับ แสงมรกตรัดไว้อยู่เลยทีเดียว แหมที่เขาบอกเชียร์มวยตัวใหญ่ ทางบ้านไม่ว่าวันนี้สงสัยจะลำบากเหมือนกัน เพราะมวยตัวใหญ่อย่างเทวฤทธิ์น้อยเจอแสงมรกตเข้าไป นาทีนี้ก็เอาละครับยังได้ฮุดเยอะโอ้ยโดนแข้ง แต่ละดอกนี่จะเจนนะครับชัดเจน ทางด้านเทวฤทธิ์น้อยก็ยังตีได้เหน็บๆครับยังไม่โดนปลายปลาย อ้าวอ้าว มีข่าวอ่อนอย่างนี้เดี๋ยวได้ดูดีครับ หน้าตาแดงไปหมดแล้วกองเชียร์ก็ให้เทวฤทธิ์น้อยบี้ เข้าไม่ถึงครับโอ้ ตี ตี ตีไหมตีไหมแม่ โอ้ยทางด้านแสงมรกตนี่แกฉลาดเหลือเกินครับท่านผู้ชม โอ้โห เทวฤทธิ์น้อยทำอะไรไม่ได้จริงๆครับตีไม่ได้ ยังคงเดินเดินจะแทงก็แทงไม่ได้ แข้งขาเกะกะไปหมดครับแสงมรกต ตีได้ทีหนึ่งตีทีหนึ่งหมดยกที่สี่ครับ
ท่านผู้ชมครับคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทยสัปดาห์นี้เป็นการชิงแชมป์ระหว่างแสงมรกตแวนายสปีดกับเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิมในรุ่นจูเนียร์ไลเวทครับ เดี๋ยวเราคงทราบว่าอีกสามนาทีสุดท้ายใครจะเข้าสู่ป้ายได้คาดเข็มขัด มีเงินค่าฝึกซ้อมเดือนละ ห้าพัน บาทครับ เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมครับร่วมงานวันแม่แห่งชาติของจังหวัดเชียงใหม่ ที่สนามรังสนากลางครับ มีคอนเสิร์ตนิทรรศการเกษตรลูกทุ่งสตริงแอดคาราบาวนะครับ แล้วก็ผลของการแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยคู่แรกนั้นเหนือเพชรศักดิ์หอมสินชนะคะแนนเดชทวีเพื่อนครู สามศูนย์ ยันแดงศักดิ์หอมสินชนะคะแนนสายชนกธนพล เสือหวนออกกิจชนะคะแนนลำไทรนอเกียรตินภาชัยครับ หกสิงหาคมครับพบกับดอนสระเบียบประชันยอดรักสลักใจเก้าธานินอินทเทพครับสิบเอ็ดสาวน้อยคาเฟ่จอยศิริรักษ์ของโชคสิบเจ็ดก็จักรพันธ์อาบความบุญและคืนนี้ครับ สุรชาติสมบัติเจริญที่ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัย ชมสามนาทีสุดท้ายของมวยชิงแชมป์ครับ ฝ่ายแดงแสงมรกตครับ เล็กกว่า แต่ว่าใจถึงไม่กลัวครับ คู่นี้พบกันมาแล้วครั้งหนึ่งโดยทางด้านแสงมรกตเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนไปนะครับ สามครั้งนะครับสามครั้ง ตอนนี้เป็นการตัดสินโดยมีเข็มขัด เป็นรางวัลครับเข็มขัดอยู่ที่ใครเดือนละห้าบาทครับ ห้าบาทบาทละพันก็ห้าพันบาทนะครับ ห้าพันบาทปรากฏว่าสามครั้งนั้นแสงมรกตชนะสองเทวฤทธิ์น้อยหนึ่งวันนี้ถ้าเทวฤทธิ์น้อยชนะก็เจ้ากันไปแต่ถ้าแพ้ก็ถือว่าแพ้นะครับเพราะสามต่อหนึ่ง สามนาทีสุดท้ายครับเราคงจะทราบ ทุกวันเสาร์ครับศึกเจ้ามวยไทยสัปดาห์หน้า ผู้นำรายการเดชปราการนะครับปะทะกับลุงจรัสพิชิตมารหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ เดินเข้ารุกไล่นะครับก็คือเทวฤทธิ์น้อย ต้องการหาคะแนนเพื่อเป็นการทำแต้มเท่าคือเจ้ากัน แต่ทางด้านของแสงมรกตคงจะทราบก็เป็นมวยที่ฝีไม้ลายมือจัดจ้านพลิ้วเสมอครับ ก็คงจะเชียร์กันครับแสงมรกตอยู่ขอนแก่นเทวฤทธิ์น้อยอยู่พังงา พังงาเมืองที่มีธรรมชาติสวยงามครับ แต่ผู้คนมักจะผ่านไปภูเก็ตกันหมด ตอนนี้ลุยครับพังงาลุยแล้ว สาวทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเอาเชียร์กันหน่อยครับพี่น้องชาวขอนแก่นเมืองหมอแคน โอ้โหหมัดขวาเข้าไปที่ใบหน้ากระทุกเข่าเข้าไปอีกตรงมุมระฆัง สามนาทีสุดท้ายครับ คะแนนนั้น เรามีกรรมการสักขีพยานครับ แล้วก็แต่ละยกนั้นเก็บคะแนนกันมาจากที่กรรมการกลาง ประธานเทคนิคครับ พลตำรวจตรีวีรวัฒน์ ฮิรัญยเลขาครับ ตีกลองเชิดบอกว่าปลายยกแล้วครับจะทำอะไรก็รีบเสีย อ่าสอยเดียมาซ้ายโอ้ <laughs> ตอนนี้กลองเชียร์ครับ ให้จังหวะ อืมก็เป็นความคลึกคลืนครับเป็นความคลึกคลืน ท่านที่อยู่ในเวทีดูทั้งมวยบนเวทีดูทั้งบรรดา สาวน้อยทั้งหลายที่มาเต้นนู่นนะครับคุณชัยยุทธนาเทพวันนี้ พัก ขายของวันมาหันมาเชียร์มวยเมื่อกี้ได้ขึ้นไป มอบมาลงมาลายเรียบร้อยเลยปรากฏว่าแพ้ไปครับ โอ้โหแข้งขวาแข้งนี้ มาเฉียดไปจระเข้ ฟาดหางน้อยๆครับทางด้านของแสงมรกต แต่เมื่อกี้แข้งขวาเมื่อกี้เข้าก้านคอแล้วก็แอนเดอร์ซินผวาเลยหมื่นหนึ่งอ้าวศอกกลับ หวังจะหมื่นหนึ่งเหมือนกันหมดยกสุดท้าย กรรมการ บนเวทีครับจิรศักดิ์แสงจำรัดแต่ว่าเดี๋ยวพิธีกรคุณองค์อาจจาทัศน์กุลคงจะขึ้นไปประกาศนะครับว่าผลการแข่งขันคู่นี้มีอะไรบ้างอย่าลืมนะครับ วันที่สิบสองสิงหาคมครับวันแม่แห่งชาติวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติครับก็คือดอกมะลิครับ ท่านเตรียมหรือยังครับมีทั้งเป็นช่อมีทั้งเป็นดอกมีทั้งบัตรอวยพรและมีทั้งเป็นกระเช้าครับ ยังไงติดต่อสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดและไทยทีวีสีช่องสามนะครับ ก็ขอเชิญคุณลูกๆได้เตรียมครับเตรียมไปคารวะ ไปกราบเท้าท่านนะครับ ไม่มีคุณแม่ไม่มีเราในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนให้ทราบครับ ตอนนี้รอกรรมการ เอาละครับฟังบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขณะนี้ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านอยู่ในมือผมแล้วนะครับใครจะเป็นแชมป์คนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวท และจะมีเงินประจำตำแหน่งอีกเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับกรรมการประภัยประเทศให้ฝ่ายแดงนะครับแสงมรกตแวนไนสปีด สี่สิบเก้า คะแนนครับให้น้ำเงินเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี ยิม สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ กรรมการสนธยาไพรอนันต์ให้แดง สี่ สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด และชาตรีน้อยเจริญให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด เป็นอันว่า ทางด้านฝ่ายแดงครับแสงมรกตแวร์ไนท์สปีดนั้นเป็นแชมป์ครับชนะคะแนนโดยเอกฉันท์ขอเรียนเชิญคุณประจนอุลปาธรกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขึ้นคาดเข็มขัด เป็นเกียรติกับทางด้านแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ชมศึกเจ้ามวยไทยกันมานะครับ หลังจากที่ได้มวยคู่เอกนั้นจบไปแล้วนะครับ เราก็คงจะได้เวลาที่ต้องลาจากท่านนะครับยังไงก็ขอบพระคุณครับวันนี้ทีมงานของเรามีคุณวรวุฒิโรจนพานิชคุณองค์อาจจาทัศน์คุณคุณหมึกท่าเตียนคุณพัชรีคุณนุชและผมอดุลเดชสุจริตกุลครับด้วยความปรารถนาดีจากไทยทีวีสีช่องสามและบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันแม่แห่งชาติสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี